วิชาการงานอาชีพ ป.2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 งานเกษตร การเพาะเมล็ด พืชส่วนใหญ่ปลูกด้วยการเพาะเมล็ด เพราะเป็นวิธีขยายพันธุ์ที่ง่ายและประหยัด การเพาะเมล็ดเป็นการนำเอาเมล็ดพันธุ์พืชที่มีคุณภาพดีมาปลูกลงในแปลงปลูกหรือภาชนะที่เตรียมไว้ เช่น แปลงเพาะ กระบะเพาะ หรือภาชนะต่างๆ จนเมล็ดงอกเป็นต้นกล้า การเพาะเมล็ดในกระบะ การเพาะเมล็ดในกระบะ คือการเพาะเมล็ดในภาชนะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก การเพาะเมล็ดด้วยวิธีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกพืชที่ต้องการจำนวนต้นกล้าเป็นจำนวนน้อย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ 1. กระบะเพาะ 2. ช้อนปลูก 3. ดินร่วน 4. เมล็ดพันธุ์พืช และ 5. บัวรดน้ำ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดในกระบะ 1. ตักดินใส่กระบะให้มีความหนาอย่างน้อย 3 นิ้ว 2. โรยเมล็ดพันธุ์พืชลงในกระบะแต่ละช่อง 3. โรยดินบางๆ กลบและกดดินให้กระชับ เพื่อให้เมล็ดได้รับความชื้นและงอกได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วนำไปวางบริเวณที่มีแสงรำไร 4. รดน้ำให้ชุ่มด้วยบัวรดน้ำ โดยรดน้ำทุกวันเวลาเช้าและเย็น จนต้นกล้าเจริญเติบโตแข็งแรง จึงย้ายไปปลูกในที่ที่จัดเตรียมไว้ต่อไป การเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป ใช้ในการขยายพันธุ์พืชที่ไม่ต้องการการถอนย้ายต้นกล้า เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ หยั่งรากลึก หรือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หายากและมีราคาแพง วิธีนี้จะสิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์น้อยกว่าวิธีอื่น ต้นกล้าจะแข็งแรงและมีขนาดเท่ากัน วัสดุอุปกรณ์ 1. ถุงดำ 2. ช้อนปลูก 3. ดินร่วน 4. เมล็ดพันธุ์ และ 5. บัวรดน้ำ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป 1. ตักดินลงในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปที่เตรียมไว้จนเกือบเต็ม 2. ทำหลุมตื้นๆ ให้เหมาะสมกับขนาดเมล็ด 3. หยอดเมล็ดลงในหลุมที่ทำไว้แล้วกลบดินบางๆ รดน้ำให้ชุ่ม 4. เมื่อต้นกล้าแข็งแรงดีแล้วจึงย้ายไปปลูกในที่ที่จัดไว้ต่อไป